วัดขนาดโซ่ครับโดยใช้ตลับเมตร นี่ เพราะว่าช่วงนี้คนหันมาสั่งออนไลน์กันเยอะครับ แล้วก็บาร์ก็มีหลายแบบครับมีทั้งบาร์แท้บาร์เทียม บาร์หัวโตบาร์หัวแหลม บาร์หัวปกติมีหลายแบบครับ จะมาลองวัดให้ดูครับ ปรับในตำแหน่งที่ ตำแหน่งในสุด แล้วก็ยึดบาร์ให้แน่นครับ แล้วก็ใช้ตลับเมตรวัด เท่าไหร่วัดได้เท่าไหร่ให้บวกเพิ่มอีก3เซนครับ3เซนนี่คือระยะฟรี ระยะฟรีของโซ่ไม่งั้นโซ่มันจะตึงเกินครับมันจะใส่ไม่ได้ มันติดตีนโซ่3เซนนี่เผื่อตีนโซ่ อันนี้20นิ้วของ381ได้131 131เซน แล้วก็บวกเพิ่มมาอีก3เซนก็เป็น133 134เซน20นิ้วของ381ใช้36ฟันครับ นี่ เดี๋ยวจะลองนับให้ดูครับ2 4 6 8 10 12 14 16 8 20 22 24 26 28 30 32 34 36นี่ครับ36ตรงนี้ แล้วก็ข้อต่อเพิ่มอีก1ตัว นี่ครับเมื่อกี้131บวกเพิ่มอีก3รวมข้อต่อ ก็เป็น134ครับ